สวัสดีค่ะ SpS Channel มาแล้วนะคะ ก็มาในช่วงของหาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้ว หาเงินออนไลน์ฟรี หาเงินเข้า True Money ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทบทวนแอป Tap Coin นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ปูได้บันทึกไปแล้วรอบหนึ่งนะ แต่โปรแกรมอัดหน้าจอนะคะเขาหลุดแล้วก็ไม่สามารถซ่อมแซมได้ อัดตอนแรก บันทึกตอนแรกนะคะ ก็ถอนเงินอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กู้คืนไม่ได้นะ ปูก็เลยมาบันทึกรอบที่2นะคะ โดยจะทบทวน แล้วก็ นำบิลที่ถอนไป ล่าสุดนะคะ มาให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันนะคะ คงไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าวันนี้แหมก็อารมณ์เสียนิดนึงอยู่นะ ที่มันมาหลุดกลางคันนะคะ เราเข้าสู่แอปพลิเคชันกันเลยจ้า พอเพื่อนๆเข้ามาในแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะอยู่หน้าแรกเลยเนาะ แถบข้างบนนะคะจำนวนเหรียญตอนนี้ที่ปูถอนไปเนาะ ก็ลดลงเหลือ 5,000 กว่านะคะ จริงๆก็มีครบถอน 200 บาทนะคะ ก็ใช้เหรียญอยู่ประมาณ 260,000 เนาะ 266,600 ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูบิลเนาะ นี่คือหน้าแรกนะคะ ตรงนี้นะคะก็สามารถคลิกดูวิดีโอเพื่อรับเหรียญได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจทั้งหมดเนาะ ไปที่เมนูที่2มินิเกม ก็สามารถเล่นได้นะคะ เข้าไปเลย แนะนำก็เป็นงานที่เขาแนะนำหรือว่าเป็นข้อเสนอค่ะ ถ้าอยากจะเล่นดูนะคะ ลองเล่นดูก็คลิกคำว่า play ได้เลยนะ ไปที่หน้ากิจกรรมนะคะ หน้ากิจกรรมก็จะมีเมนูเช็คอิน แล้วก็มีโปรแกรมการเชิญเพื่อนนะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้คะแนนเพิ่ม ก็สามารถแชร์ลิงก์ของตัวเองให้เพื่อนสมัครผ่านลิงก์ตัวเองแล้วก็รหัสเชิญได้นะคะ ก็เป็นการเพิ่มคะแนนให้กับตัวเองนะ แต่ถ้าใครไม่ถนัดเชิญเพื่อน ไม่มีเพื่อนให้เชิญนะคะ ก็สามารถเล่นได้ถอนได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ประมาณว่าพึ่งพาตนเองค่ะ แล้วก็จะมีภารกิจรายวัน ดูวิดีโอโฆษณาวันละ4ครั้ง เล่นมินิเกมวันละ5ครั้งนะ แล้วก็ภารกิจอื่นๆนะคะ ก็แนะนำวงล้อนำโชคค่ะ ทำให้ได้นะคะในแต่ละวันค่ะ ทีนี้ไปที่หน้าฉัน หน้าฉันก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็มีชื่อเราที่ ลงชื่อเข้าใช้จำนวนเหรียญเมนูถอนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวปูจะพาไปดูประวัติการถอนนะคะ ที่ถอนไปเมื่อเร็วๆนี้นะ ประวัติการแลกนะคะ ถอนไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ก็วันที่ 9 เดือน 11 ปี 2023 เวลา 18:21 น.นะคะ ถอนเข้า True Money 200 บาท การแลกรับรางวัลก็สำเร็จแล้วค่ะ เพราะว่าแอปนี้เขาโอนไวนั่นเองแหละนะคะทีนี้เดี๋ยวปูจะพาไปดูบิล True Money นะคะ นี่แหละค่ะ บิล True Money นะ วันที่ทำรายการวันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 เวลา 18:23 น. 200 บาทรับแล้วเรียบร้อยค่ะ ให้ดูหลักฐานแล้วล่ะนะคะ กลับมาที่แอป Tap Coin นะคะ ก็ถอนไปแล้วเงินเข้าแล้วนะคะ ก็จบหน้าที่ของ Tap Coin นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ปูต้องทำต่อไปก็คือเก็บคะแนนนั่นเองค่ะ ก็เข้ามาเล่นแอปนี้ทุกๆวัน เก็บไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงยอดถอนเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่เล่นแอปนี้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะหารายได้เสริมจากแอปนี้นะ ปูขอฝากรหัสเชิญแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้วยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าดูแล้วยังไงมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิม เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ